ครับคืนนี้เป็นคืนวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ เป็นคืนพระจันทร์เต็มดวง ซึ่งชาวจีนถือว่าเป็นคืนไหว้พระจันทร์นะครับ คืนไหว้พระจันทร์เนี่ยมีความเชื่อของชาวจีนอยู่ว่าเป็นวันแห่งการคิดถึงครอบครัวที่ห่างไกลกัน เมื่อเราคิดถึงกันก็จะเงยหน้ามองพระจันทร์เต็มดวงทำให้คิดถึงครอบครัวที่อยู่ห่างกัน หรือเป็นวันที่อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันของครอบครัว รวมตัวในครอบครัวมานั่งดูพระจันทร์เต็มดวงกันนะครับ ครับผมก็เลยจัดบรรยากาศคืนพระจันทร์เต็มดวงนะครับ ให้กับเพื่อนๆที่ติดตามชมช่อง YouTube ของผมนะครับ ได้รับชมบรรยากาศคืนพระจันทร์เต็มดวงนะครับ เผื่อว่าคืนนี้ใครไม่ได้เงยหน้าดูท้องฟ้า ก็ให้ดูในช่อง YouTube ของผมก็แล้วกัน ส่วนใครที่มีโอกาสที่จะดูท้องฟ้าในคืนนี้ก็ลองเงยหน้าชมพระจันทร์ดูนะครับ อาบแสงพระจันทร์ดู ขอบคุณครับ